อธิบายว่าถึงความน่าเกลียด การทรงผ้าปังสุกุลที่ได้คำไขความอย่างนี้ก็ชื่อว่าปังสุกุระ นะ ภิกษุชื่อว่าปังสุกุริกะเพราะมีความหมายว่ามีการทรงผ้าบังสุกุลเป็นปกติ นะ ผ้าก็ชื่อว่าบังสุกุลการทรงผ้าก็ชื่อว่าบังสุกุลนะ ความจริงการทรงผ้านะมัน ต้องคำเต็มต้องเป็น บังสุกุระธารณะแต่ขอลบคำว่าธารณะที่แปลว่าทรงนั้นออกไปเสีย นะแต่ความหมายก็ยังเท่าเดิม นะครับ ทีนี้ภิกษุชื่อว่าปังสุกุลิกะก็เพราะมีความหมายมีการทรงผ้าบังสุกุลเป็นปกติ คือว่าไม่ใช่เป็นครั้งเป็นคราว ประพฤติอย่างนี้สม่ำเสมอเรียกว่าเป็นปกตินะครับ ไม่ใช่นึกครึ้มขึ้นมาว่าวันหนึ่งวันนี้เออเราเป็นพระธุดงค์ดีกว่าแล้วก็ไปเที่ยวไปหาผ้าบังสุกุลมานุ่งมาห่ม อย่างนั้นไม่เรียกว่าสมาทานธุดงค์นะ พอวันรุ่งขึ้นไม่เอาซะอีกแล้วอะไร องค์แห่งภิกษุผู้ทรงผ้าบังสุกุลเป็นปกติชื่อว่าปังสุกุริกังคะ ท่านเรียกเหตุว่าองค์เพราะเหตุนั้นพึงทราบว่าบุคคลผู้นั้นชื่อว่าเป็นผู้ทรงผ้าบังสุกุลเป็นปกติ ด้วยการสมาทานใด คำว่าปุงปังสุกุริกังคะนี้เป็นชื่อของการสมาทานนะฮะ ปังสุกุริกะนั้นเป็นชื่อของบุคคลปังสุกุริกังคะเป็นชื่อของการสมาทาน นะ ข้าพเจ้าขอสมาทานปังสุกุริกังคะ องค์แห่งภิกษุผู้ถือ การนุ่งห่มผ้าบังสุกุลเป็นปกตินะครับ เดี๋ยวผมอยากจะถามท่านทั้งหลายเล็กสักเล็กน้อย ในงานศพนะครับก็ก็มีการเอาผ้าพาดโลงให้พระ ไปหยิบเอานะก็เหมือนชักจากศพ จะถือเป็นผ้าบังสุกุลไหม จะถือไหม อ้าไม่ถือได้ยังไง นะ ถือครับบางทีเผาศพเสร็จสับแล้ววันที่เขาไปเก็บกระดูกเถ้าถ่าน นะ เจ้าภาพก็จะวางผ้าไว้ตรงนั้นอีกตรงเชิงตะกอนอีกนะครับพาพระมาถึงก็ ว่าอะไร สักนิดสักหน่อยนะ อะไรอะ อาจีรังวัตยังกายโยปัตวิงอธิเสสติอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือว่าอนิจจาวัตสังขาราส่วนมากจะเป็นอย่างนี้ อนิจจาวัตสังขาราอุปชิตวานิรุชันติ อะไรว่าไปนะครับ อานิอนิจจาวัตสังขาราอุปาทย วยธัมมิโนอุปชิตวานิรุชันติ เตสังอูปสโมโสโค แล้วก็ชักเอาผ้าไปผืนหนึ่ง นะครับ นะ ผ้านั้นก็ชื่อว่าผ้าบังสกุล นะครับ เพราะว่า ไม่ใช่ รับมาจากมือ ฆราวาสผู้ใดผู้หนึ่งโดยตรงวางทิ้งไว้ตามพื้นตามอะไรเป็นผ้าบังสุกุลทั้งนั้น แต่ทีนี้ถ้าตัวพระเองเอาผ้านั้นไปนุ่งไปห่ม จะถือว่าเป็นแต่ถือว่าเป็นภิกษุผู้ทรงผ้าบังสุกุลเป็นปกติหรือเปล่า ถ้าถ้าหากว่าท่านนุ่งเฉยๆไม่มีความคิดจะสมาทานก็ไม่เป็น นะเพียงแต่ว่ามันไม่มีผ้าอะไรอย่างอื่นก็ต้องเอาผ้าที่เขาถวายในงานศพแบบนี้เอามานุ่งมาห่มนะครับ การจะได้ชื่อว่าเป็นพระผู้ถือธุดงค์ข้อใดก็ตาม ต้องเกิดจาก กับความตั้งใจสมาทานในใจก่อนนะครับถ้าตั้งใจจะให้ทำอย่างนั้นจึงจะมีโอกาส นะ จะเป็นพระพระธุดงค์นะครับด้วยธุดงค์ข้อนั้นๆได้นะครับ แต่ถ้าหากว่าไม่ได้ตั้งใจเอาไว้นะ มีภิกษุ บอกว่าท่านไปหยิบผ้านั้นสินะ ผมชักมาจากซากศพที่ผ้า พาดอยู่นั้นเอามาย้อมเป็นจีวรภิกษุรูปนั้นเป็นนุ่งปั๊บ นะ พอรู้ว่า เป็นผ้า บังสุกุลเอ๊ะดีใจเราเป็นพระธุดงค์ไปได้ไม่ทันรู้ตัวอย่างเงี้ยไม่มีนะ ต้องเห็นคุณเห็นประโยชน์แล้วก็สมาทานแล้วก็ประพฤติตามที่สมาทานนั้น ท่านเรียกเหตุว่าองค์เพราะเหตุนั้นพึงทราบว่าบุคคลผู้นั้นชื่อว่าเป็นผู้ทรงผ้าบังสุกุลเป็นปกติด้วยการสมาทานใด คำว่าปังสุกุริกังคะนี้เป็นชื่อของการสมาทานนั้น โดยนัยยะเดียวกันนั่นเอง ภิกษุชื่อว่าเตจีวริกะ เพราะ มีความหมายว่ามีการทรงจีวรสามผืน คือสังฆาติอุตราสงค์และอันตรวาสกเป็นปกติ พูดอย่างนี้ท่านทั้งหลายอาจจะไม่เข้าใจเพราะว่า ผ้านุ่งผ้าห่มของพระนะเราไม่ได้พูดอย่างนี้นะ พูดอยู่อย่างเดียวคือสังฆาติอาอย่างนี้พูดแต่อุตราสงฆ์ไม่ใช่นะไม่ได้พูด นะครับ อุตราสงฆ์เราไม่เรียกเป็นจีวร อันตรวาสกเราไม่เรียกเป็นสบง <laughs> อุตราสงฆ์ให้ห่มนะครับ <coughs> อันตรวาสกนั้นนุ่งนะครับ <coughs> ความเป็นอยู่ตามปกติของพระภิกษุส่วนมากก็แค่สองผืนนะครับอุตราสงฆ์อันตรวาสกสังฆาตินะไม่ค่อยได้ใช้ นะนอกจากไปในพิธีที่ก่อนที่มีความสำคัญอะไรกันหน่อยนะครับก็เป็นผ้าทาบอกเท่านั้นเอง นะครับ <coughs> ในสมัยก่อนท่านยังใช้ประโยชน์อะไรอย่างอื่นอีก นะครับเพราะท่านไปนั่งตามโคนไม้ตาม ทุ่งหญ้าตามถ้ำตามอะไรก็ใช้ผ้าสังฆาติในเป็นเครื่องปูนั่งไป นะพอมี อากาศค่อนข้างจะหนาวเย็นเกิดขึ้นมาก็ใช้สังฆาตินะห่มทับลงไปนะคลายความหนาวอย่างนี้นะครับ <coughs> เดี๋ยวนี้โอกาสที่จะเป็นเช่นนั้นไม่มี พระไปนั่งที่ไหนก็มีแต่ เก้าอี้หรือว่าที่นั่งที่มันดีๆนะครับ <coughs> เลยไม่มีโอกาสจะใช้สังฆาติสักเท่าไหร่ <coughs> องค์แห่งภิกษุผู้ทรงผ้าสามผืนเป็นปกติชื่อว่าเตจีวริกังคะ ไม่น่าจะเป็นการถือธุดงค์นะครับเพราะดูเหมือนว่าจะง่าย นะ ง่าย แต่ว่าถ้าไปดูรายละเอียดอีกทีมันไม่ง่ายสักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวจะถึงเอง ต่อไปก็จะได้วินิจฉัยในคำว่าบิณฑปาติกังคะ ก็ชื่อว่าบิณฑบาต เพราะมีความหมายว่าเป็นความตกไปแห่งก้อนอามิสกล่าวคือภิกษานะครับ มันมาจากบิณฑะบวกกับปาตะนะบิณฑะนะก้อนข้าวหรือก้อนอามิส ปาตะนะก็ตกไปนะครับ เป็นความตกไปแห่งก้อนอามิสกล่าวคือภิกษาอะไรเรียกว่าบิณฑบาต ชื่อว่าบิณฑบาตเพราะมีความหมายว่าเป็นความตกไปแห่งก้อนภิกษาที่ชนเหล่าอื่นถวายให้ นี่เป็นอีกในหนึ่งอย่างนี้ก็ได้นะครับ อธิบายว่าได้แก่การตกลงไปในบาตร แห่งก้อนข้าวที่ชนเหล่าอื่นถวายให้ นะคำว่าบาตร นะที่เป็นภาชนะนะครับ ต้องต่อรอนะ แต่ถ้าบิณฑบาตไม่มีรอนะครับบิณฑบาตมีเป็นอีกความหมายเป็นนั่นแปลว่าความตกไป ไม่ใช่ ตัวภาชนะถ้าภาชนะมันต้อง ต่อรอ ได้แก่การตกไปลงไปในบาตรแห่งก้อนข้าวที่ชนเหล่าอื่นถวายให้ ภิกษุชื่อว่าบิณฑปาติกะเพราะมีความหมายว่าย่อมแสวงหาบิณฑบาตนั้น คือเข้าไปสู่สกุลนั้นๆแสวงหาไปนะ เอาอย่างนี้ก็แล้วกันสำนวนฟังยากบิณฑบาตก็คือว่าไอ้ก้อนข้าวที่ตกไปในบาตร ง่ายที่สุดนะครับ ก้อนข้าวที่ตกไปในบาตร เรียกว่าบิณฑบาต เพราะว่ายังมีก้อนข้าวที่ไม่ตกไปในบาตรก็มี นั่นก็คือว่าที่เขานิมนต์ท่านในไปฉันยังเรือนของเขาอะนะก็ไม่ใส่บาตรท่านหรอก เขาก็มีภาชนะจัดแจงใส่ ถวายให้ท่านเสร็จนะครับอย่างนั้นจะไปเรียกบิณฑบาตไม่ได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งภิกษุชื่อว่าบิณฑปาตีเพราะมีความหมายว่ามีอันตกไปเพื่อก้อนข้าวเป็นวัตร นะ ตัวท่านเองนั่นแหละตกไปอย่างนี้ก็ได้นะครับคำว่ามีอันตกไปได้แก่มีอันเที่ยวไปขยายซะอีกหน่อยเดี๋ยวจะนึกว่าตกจากที่สูงนะครับ บิณฑปาตีนั่นเองเป็นบิณฑปาติกะนะครับ องค์แห่ง บิณฑ ตกองค์แห่งบิณฑปาติกะภิกษุนะครับตกกอไก่ไป องค์แห่งบิณฑปาติกะภิกษุชื่อว่าบิณฑปาติกังคะ นะ ต่อไปก็สปทานจาริกังคะ ระหว่างนี้ต้องอดทนหน่อยนะฮะมันไม่สนุกสนานอะไรเป็นเรื่องของการวินิจฉัยศัพท์อย่างเดียว นะ จะแทรกอะไรลงไปท่านทั้งหลายได้คลึกครื้นบ้างมันก็ไม่มีช่องจะแทรก กลัวว่าท่านจะง่วงซะก่อน ก็บอกว่า คนที่เขาเป็นนักพูดนะครับ ก็บอกว่าวิธีพูดอย่าให้คนเบื่อหน่าย หรือว่าเกิดความโงกง่วงขึ้นมาต้องแทรก เรื่องใดเรื่องหนึ่ง ในบรรดาสามเรื่อง ถ้าได้ทั้งสามเรื่องก็ดีแต่ว่าอย่าให้มันโอเวอร์เดี๋ยวมันจะน่าเกลียดนะต้องมีศิลปะในการแทรกด้วย สามเรื่องก็คือหนึ่งเรื่อง ตลกขบขัน นะครับให้เขาหัวเราะเขาก็หายง่วงได้ สองก็เรื่องผี เรื่องผีคนก็หายง่วงก็สนใจได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ สามบอกว่าเรื่องสัปปดีสัปปดล ว่างั้น แต่ทางธรรมะเนี่ยหายากทั้งสามเรื่องเลยนะครับ นะไอ้ตลกไม่เข้าท่าเนี่ยมันก็เป็นเหตุให้เสียธรรมะ นะเพราะว่าท่านแสดงให้เราฟังอย่างเคารพและเรามาเที่ยวทำตลกอย่างนั้นมันเสียหายนะครับ นอกจากจะของตัวต่างหากไม่เที่ยวไปปนกับของท่านไอ้อย่างนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ แล้วก็ เอ่อเอ่อเรื่องผีอาพอพูดได้ถ้าหากมันเกี่ยวกับคำอธิบายเรื่องภพเรื่องภูมิอะไรงั้น นะครับจะได้ไม่เป็นการยัดเยียดสักเท่าไหร่ แต่เรื่องสัปปดีสัปปดนห้ามเด็ดขาดนะอย่าเอามาปนกับธรรมะมันจะไม่สุภาพนะครับ ความขาดตอนท่านเรียกว่าทานะต้องอ่านว่าทานะนะครับ ไม่ใช่ทานการให้ ความปราศจากความขาดตอนชื่อว่าอปทานะ เพราะอปะเนี่ยแปลว่าปราศจากนะครับ พูดง่ายๆว่าไม่ขาดตอน อ่าเนี่ยความว่าไม่ขาดตอน เป็นไปกับความไม่ขาดตอนชื่อว่าสัพพทานะ อธิบายว่าเว้นความขาดตอน ได้แก่ตามลำดับเรือน นะ คือว่าสมมุติว่า สกุลที่เขาจะใส่บาตรนะครับ มีอยู่สักสิบสกุลเรียงกันไปตามลำดับ นะถ้าภิกษุไปรับบิณฑบาตจากสกุลแรกนะ ได้แล้วสกุลข้ามสกุลที่สองไปรับสกุลที่สามเลยอย่างนี้อย่างนี้เขาเรียกว่า อะไรนะขาดตอน นะครับขาดตอน นะพูดง่ายๆว่าขาดลำดับ ต้องเป็นไปตามลำดับ ถึงจะนับว่าไม่ขาดตอนนะครับ รับภิกษาเรือนที่หนึ่งที่สองเว้นนะจะเว้นด้วยเหตุอะไรก็แล้วแต่ เช่นเคยได้ วันก่อนๆนะกี่วันกี่วันก็ใส่แต่ไข่เค็มอย่างนี้เว้นเสียมั่งไปตระกูลอื่นอย่างนี้นะครับ ใช้ไม่ได้นะคนถือคนถือธุดงค์สัพพทานจาริกังคะจะปฏิบัติอย่างนี้ไม่ได้ต้องไปตามลำดับเรือน นะพูดง่ายๆว่าไม่ขาดตอนไม่เว้นตอน คือไม่เว้นสกุลนั่นเองนะครับ นอกจากว่าวันนั้นเขาเกิดไม่ใส่เองอย่างนั้นมันก็อีกเรื่อง นะครับ ภิกษุชื่อว่าสัพพทานจารีเพราะมีความหมายว่ามีอันเที่ยวไปพร้อมกับความไม่ขาดตอนนี้เป็นปกติ นะ คือว่ามีปกติประพฤติอย่างนี้นะครับ เต็มบาทแล้วก็กลับ นะ ถ้าหากว่าล้นบาทนะ เกินขอบบาทจนปิดฝาบาทไม่ลงอย่างนี้อาบัตินะครับ พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตไว้ให้เสมอขอบปากบาทเท่านั้น นะครับ ทีนี้ มันมีแปลกอยู่อย่างนี้ผมขอนอกเรื่องนิดนิดหนึ่งนะครับ พระท่านก็ใช้วิธี ถือปิ่นโตไปนะบาตรแล้วก็มีปิ่นโตอะไรไป นะเพราะพอมันจะเกินเลยขอบปากบาตรก็มาใส่ปิ่นโตแทน นะไม่อาบัติ แต่จริงๆมันจะเป็นอย่างนั้น นะต้องดู ว่าที่ทรงบัญญัติไว้อย่างนั้นนะนะทรงบัญญัติไว้ด้วยทรงมีจุดประสงค์อะไร นะอย่าให้เกิดความน่าเกลียดในสายตาของคนเขาว่าแหมละโมบโลภมากในอาหาร นะอย่างนั้น ทีนี้เล่นเถนตรงท่านปฏิบัติท่านบัญญัติว่าเสมอขอบปากบาตรเกินเลยไม่ได้นะอ้าวไม่เป็นไรมาใส่ปิ่นโตแทนอย่างนี้จะเลี่ยงอาบัติได้ไหม นะครับ <coughs> นะจริงๆแล้ว สิกขาบททุกสิกขาบทต้องดูเจตนากันนะว่าทรงบัญญัติทำไมเรื่อง ที่เป็นเหตุให้ทรงบัญญัติสิกขาบทข้อนั้นนั้นนั่นแหละเป็นเหตุให้เราทราบเจตนากัน เวลาพระเรียนอย่างวิเรียนวินัยบุกตัดหมดเลยความเป็นมาของสิกขาบทว่าทำไมพระพุทธเจ้าต้องทรงบัญญัติสิกขาบทข้อนั้นข้อนี้ขึ้นมานะมันมีเรื่องอะไรให้ทรงบัญญัติเลยตัดหมดเลยพระก็เลยไม่ทราบว่าทรงมีจุดประสงค์อะไรถึงทรงบัญญัติสิกขาบท นะครับ นะถางหญ้า บัญญัติทำไมไม่เห็นอะไรมันดีซะอีกวัดจะหายรกอะไรต่ออะไรนะครับ แต่มันไม่ใช่สิในความเป็นมาของสิกขาบทเกี่ยวกับเรื่อง พรากภูตคามพีชคามอะไร นะ ในสมัยก่อนคนก็ก็ถือนะว่ามันมีอัตตาชีวะอยู่ในของพวกนี้ ไปทำอย่างนั้นมันก็กระเทือนศรัทธา นะครับคล้ายๆยังเบียดเบียนชีวะ <coughs> คนก็จะเลื่อมใสสักหน่อยเขาก็เลยไม่เลื่อมใสนะไอ้ที่เลื่อมใสอยู่แล้วอาจจะ คลายความเลื่อมใสไปก็ได้ ให้เขามา เข้ามาก่อน ศรัทธาในพระศาสนาฟังธรรมปฏิบัติธรรมซะก่อนนะ ต่อไปเขาก็รู้เองแล้วว่าอะไรเป็นอะไร นะในหญ้าใน ในในต้นไม้อะไรนะมันจริงๆแล้วมันมีอัตตาหรือไม่นะครับ <coughs> ถ้าไปหักโหมอย่างนั้นซะก่อนมันก็ <coughs> ก็เท่ากับ ตัดความเจริญกว้างขวางของพระศาสนาไป นะต้องถนอมศรัทธา <coughs> องค์แห่งภิกษุผู้มีอันจะเที่ยวไปพร้อมกับความไม่ขาดตอนเป็นปกตินั้นชื่อว่าสัพพทานจาริกังคะ การบริโภคณอาสนะเดียวชื่อว่าเอกาสนะนะชอบมาพูดกันว่าฉันเอกาฉันเอกา กลายเป็นว่าฉันมือเดียว นะครับ ความจริงให้กำหนดได้ที่นั่งพอนั่งลงแล้วนะครับ จะฉันอิ่มหรือไม่อิ่มเกิดลุกขึ้นมาแล้วจะไม่มีการนั่งลงไปใหม่เพื่อฉันอีกอย่างนี้เรียกว่าฉันณอาสนะเดียว นะ ไม่อย่างนั้นก็จะประพฤติเหมือนอย่างพระฉัพพคีรับนิมนต์ก็ไว้ที่นั่นไว้ที่นี่ นะที่โน่นแล้วก็ไปฉันฉันเสร็จที่นั่นแล้วก็มาฉันที่นี่ไปที่โน่นอีกนะ ภิกษุชื่อว่าเอกาสนิกะเพราะอัตว่ามีการบริโภคณอาสนะเดียวนั้นเป็นปกติ องค์แห่งภิกษุองค์แห่งภิกษุ นะใส่ภิกษุก็ไปเสียหน่อยดีกว่านะครับจะได้ สละสลวยดีองค์แห่งภิกษุผู้บริโภคณอาสนะเดียวเป็นปกตินั้น ชื่อว่าเอกาสนิกังคะ นะ ก้อนข้าวจำเพาะในบาทเดียวอย่างเดียวเท่านั้นเพราะห้ามภาชนะที่สอง พูดง่ายๆว่าฉันเฉพาะในบาทเดียวที่มี นะใครมานำ เอาบิณฑอาหารหวานข้าวมาถวายเพิ่มเติม นะจะใส่ในบาตรหรือใส่ภาชนะชนิดใดก็แล้วแต่นะครับมาทีหลังห้าม ไม่รับแล้ว นะห้ามภาชนะที่สองนะท่านอย่าไปสงสัยเลยถ้าที่สามห้ามไหมที่สี่ห้ามไหมก็ที่สองยังห้ามเลยนะครับไม่น่าจะสงสัยกันถึงขนาดนั้นนะครับ เหมือนกับสอง คนคุยกันสองคนที่ป้ายรถประจำทางพูดกันถึงว่า มีคน ถูก รถ ชนนะเบียดไป ติดกับผนังคนหนึ่งบอกว่าแหม คนที่เห็นนั่นแล้วได้ฟังแหมน่ะสีหัวนี่เละเลยมันสมองเกลื่อนเลยอีกคนนะอุตส่าห์ถามว่าตายไหม นะครับมันเกินไปนี่ก็เหมือนกันนะทำนองเดียวกัน <coughs> ห้ามนะ ข้าก้อนข้าวจำเพาะในบาทเดียวอย่างเดียวเท่านั้นเพราะห้ามภาชนะที่สองชื่อว่าปัตตบิณฑะ ทีนี้ภิกษุชื่อว่าปัตตบิณฑิกะเพราะมีความหมายว่ามีการถือเอาซึ่งก้อนข้าวในบาทเดียวเท่านั้นเป็นปกติ นะพูดง่ายๆว่าฉันเฉพาะในบาท นะครับ <coughs> เพราะศัพท์ว่าปัตตบิณฑะใช้ในความหมายว่าถือเอาซึ่งก้อนข้าวในบาทเดียวนั่นเอง องค์แห่งภิกษุผู้มีการถือเอาซึ่งก้อนข้าวในบาทเดียวเท่านั้นเป็นปกติชื่อว่าปัตตบิณฑิกังคะนะครับ วินิจฉัยโดยอรรถยังไม่จบแต่ว่าเวลามัน หมดเสียแล้วนะครับ <coughs> ที่เหลือก็ต้องไปต่อคราวหน้า คราวหน้าสองชั่วโมงรวดติดต่อกันไป ตอนบ่ายนะฮะ ตอนเช้าสองชั่วโมงเป็นอภิธรรม ครับผม
อย่างที่พระรับบิณฑบาตแล้วแล้วเอาไปถ่ายออกแล้วกลับมารับบิณฑบาตใหม่เนี่ย
รับแล้วก็ไปถ่ายออกเลยครับ
ฝากแล้วไปถ่ายออกออกออกไว้คือฝากไว้แล้วไปรับ
อ๋อมันตามพระวินัยไม่ได้อยู่แล้ว นะถ่ายออกถ่ายออกไปที่ไหนครับเอาไปให้ใคร
ไว้กองไว้ก่อน
กองไว้แล้วไปรับใหม่เลยครับ อ่ามันเป็นอย่างนี้ถ้าหากว่ากองไว้สำหรับให้ภิกษุ เจ็บไข้ได้ป่วย นะหรือว่าให้อุปัชฌาย์หรือว่าให้ภิกษุผู้เป็นแขกมาเยือนเป็นอาคันตุกะตัวท่านยังไม่มีฉันนะครับแล้วไปเที่ยวบิณฑบาตอย่างนั้นได้ทรงอนุญาตไว้ แต่ว่าสักว่าสะสมไว้ให้ได้มากๆอย่างนี้ แล้วมาเลือกทีหลังว่าอันไหนมันดีคัดไม่ดีออกไปอย่างนี้อาบัติ นะครับทำไม่ได้ นะแต่นิยมทำกัน นะครับ เพราะเห็นว่าเอาออกไปอีกทางเนี่ยมันก็มีอย่างเงี้ย ไข่เค็ม ผัดหัวไชโป๊อะไรต่ออะไร ไอ้ไอ้ที่ที่ท่านจะฉันน่ะนะ เป็ดย่างมั่ง นะปลาเผาอะไรอยู่อย่างนี้นะครับไอ้อย่างนี้มันเลือกเลย <laughs> ไม่ได้ทำไม่ได้ <laughs> เอาละครับ ในที่สุดนี้ก็ขอความเจริญงอกงามใต้ร่มเงาพระพุทธศาสนาจงมีแก่ท่านทั้งหลายด้วยกันทุกท่าน นะถ้าไม่ติดขัดอะไรก็ขอเชิญรับประทานอาหาร ถ้าเขาติดขัดไม่อาจจะทานที่นี่ได้ขอใส่ถุงพลาสติกไปทานที่บ้านก็ได้